เย้ แทนเกินไปแทน ไอ้แทนเป็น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 แทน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 
อะไร ไม่ไม่ผมไม่ค่อนข้างไม่เชื่อนะเพราะบ้านเสียงไม่ค่อยใสอ่ะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
สวัสดีไอ้แทนเป็น ให้ดูหกคนอ่ะ
ไม่ไม่ปกติก็ไม่หือไม่อือปกติก็โหวตที่หาย
เป็นพลเมืองชั้นสองตลอดคืออะไรคุณเน ไม่ได้เป็นพลเมืองชั้นสองคุณเนคือพลเมืองชั้นหนึ่ง ขอบคุณหนึ่งพันอ้วนนั่นไงขอบคุณหนึ่งพันดาวจากคุณเนนะครับ
เอาตรงนี้เลยเหรอ
ผมว่าพี่บอดเป็นเอ้าพี่บอดตายโอ้
แม่
ช้าไปเหรอ
เขาไว้เยอะก็อย่างเงี้ยแหละพ่อบ้าน
สีอะไร
คน
สีชมพูล้านเปอร์เซ็นต์
อาซอนนิสนะครับ
สีเขียวลาย
มันเป็น
สีเขียวลายลูกหมี
มันเป็นฆาตกรโรคจิตนะครับผมวางเพลิงเขาจะราดน้ำมันให้ครบทุกคนแล้วเขาจะกดวางเพลิงตายทั้งยาน
ที่ว่าล้อของวิ่งพวกมันคุยอะไรกันเนี่ย
เขาจะตายด้วยเขาจะฆ่าตัวตายด้วยการวางเพลิง นี่คือแทนนั่นน่ะ แทนเกินไปแทนโอ้ย ไอแทนเป็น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 แทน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 
พ่อบ้านเล่นใหญ่พ่อเล่นใหญ่ว่าเจเตอร์ครับผมครับโอเคครับ
ไม่ไอแทนน่ะ ตอนปิดคอมมูมันวิ่งไล่ผม
แล้วไงวิ่งวิ่งก็วิ่งไล่เมื่อไม่ได้ตายนี่
ก็ผมจุกรอบโต๊ะแอดมินน่ะ
ไม่ไม่รอตายก่อนละกันค่อยว่ากัน
ถ้าผมตายฝากไอแทนเลยนะทางเนี้ย
ไม่ไม่ผมไม่ค่อนข้างไม่เชื่อนะเพราะบ้านเสียงไม่ค่อยใสอ่ะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
สวัสดีไอแทนเป็น ผมสัมผัสได้ถึงจิตสังหรณ์ของเขา
ลางสังหรณ์
จิตสังหารจิบหาย
นึกว่าจิตสังหรณ์
คอมมูดับเขามีแต่กลัวกันไอแทนคอมมูดับวิ่งใส่เขาโอ้โห
ค่อนข้างไว้ใจไปได้แทนนะน้องรักของผม
ไอแทนถามจริงเป็นไหม
ไม่ได้เป็นพี่
แล้วคอมมูดับมึงวิ่งใส่คนอื่นทำไมมึงไม่กลัวคนอื่นเขาฆ่ามึงไง
ผมผมจะต้องหาคนผมเล่นอีก
ใช่
โอ้คอนคอมมูดับอ่ะมันต้องวิ่งหนีไอเวน แทนเป็นมาไม่รู้ผมปวดไว้ก่อนแทนน่าจะเป็นนะเมื่อกี้มันวิ่งใส่ผมมากเลยอ่ะมันวิ่งใส่อ่ะ มันวิ่งใส่อ่ะ นั่นไง นั่นไง ชิบหายละ ชิบหายละชิบหายละชิบหายละน้องไม้ โอเค น้องไม้ปลอดภัย จีสติงว่าไงจีสติงเพิ่งเดินมา
พี่ไวเพิ่งเดินมาจากแอดมินพี่ผมเดินสวนเขาลงมา
กูอยู่แอดมินกับน้องไม้พี่ใบไม่ได้อยู่แอดมิน แล้วเมื่อกี้เดินมา storage ประตูปิด
ผมศพอยู่ชิวแต่เมื่อกี้ผมสวนพี่ไวลงมาจากไอ้ไอ้สามแยกห้องไอ้แอดมินนะพี่
มามันนานมากแล้วไอ้แทนอ่ะถามน้องไม้ดีกว่าน้องไม้คนที่ไม่เหลี่ยมที่สุดในยานนี้ว่าไงคะน้องไม้ครับ
น้องไม้ว่าไง
ไม่เห็นพี่จีอย่างผ่านมาแหมแล้วหนูว่าเดินกับพ่อบ้านอยู่สองคนอ่ะตรงเออด่าน storage นั่นแหละ ใช่หนูเห็นกับตา
แล้วพอพี่ไวนะฟังนะพอพี่ไวก้าวเท้าผ่าน storage ไปได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาทีประตูปิด
ทางหนาเลยปิดทาง
ใช่พี่ไวก้าวเท้าผ่านไปปั๊บประตูปิดปั๊บเลย
งานเข้าแล้วชิบหายแล้วโจกมาแล้วโจกมาแล้วชิบหายแล้ว
ผมว่าไม่ใช่เว้ยพี่พี่โจ
มึงอะใช่อยู่แล้วแล้วมึงพูบจีสติงไอ้แบรี่แทนมึงเป็นคู่กัน ไอ้แทนฆ่าเอง report เองครับ
ไม่น่าพูดเลย
เอาแลมตันเป็นแลมตันพูบคน อะไร อีกนิดเดียวทุกคนพี่จีน่าจะโดนโดนโหวตออกแล้ว ผมว่าพี่จีน่าจะเป็นแหละเมื่อกี้ พี่จีน่าจะเป็นแหละเมื่อกี้ ชิบหายแล้วป๊อปเดินนำเลยป๊อปป๊อปเดินนำเลยป๊อป ป๊อปเดินนำเลยป๊อปป๊อป ป๊อปปลอดภัยเลยเนี่ย ป๊อปเปิดภัย ป๊อปปลอดภัยป๊อปปลอดภัย
ตกใจหมดเลย
ป๊อปปลอดภัยผมบอกเลยป๊อปปลอดภัย
พ่อบ้านก็ปลอดภัยก็ได้
พี่จีละติงไอแทนยังอยู่
ผมอยู่หน้าห้องไฟอ่ะ
ผมอยู่ upper ครับผม
ไอแลมตันศพอยู่ไหนนะ
โอ ทู
โอ ทู เหรอ
ตรงทางเดินพี่กล้องเห็นนะถ้าเปิดกล้องกล้องเห็นนะ
ตอนเนี้ยเหลือออมกับจีสติงอ่ะ
น้องปลอดภัยมาก
ที่อะไรของผมอยู่หน้าห้องไฟเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะเลือกเลือกนะออมกับจีสติงนะผมคิดว่าพี่จีนะไอเว็บเว็บเมื่อกี้ผมอ่ะน้องไมค์พูดความจริงถูกไหมน้องไมค์ตายแล้วแล้วเว็บเนี้ยป๊อปไม่มีทางได้ฆ่าแน่นอน
ผมไม่เชื่อ
เอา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 
ขอให้โชคดีพี่ไว
ขอให้โชคดีพ่อบ้าน
โอ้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 ยชนะแล้วทุกคนชนะแล้วลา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 น้องออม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 น้องน้องออมน้องออมน้องน้องออมลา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  เย้
เรียบร้อย น้องหอม น้องหอมไม่รู้เรื่องเลยน้องหอม
ฉันก็นี่แหละ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream สองทุ่มทุกวันเลย